สวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกท่านวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนเต็นท์น้องส้มป๊อกนะ
ค่ะ
น้องส้มป๊อก ก็ มาใหม่ๆ ก็ยังไม่รู้ อะไรมาใหม่ๆก็ที่มาที่ไปขอสัมภาษณ์ในคลิปนี้เลยนะ
ค่ะ
ตอนแรกมาหนูบ้านอยู่ที่ไหนนะ
อยู่จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีภาคเดียวกับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ป๋ามดเลยเนาะจันทบุรีแต่ก็ไกลกันนะมันภาคตะวันออกเหมือนกันผมอยู่พัทยา
ไกลอะ ใช่
ก็เจอน้องส้มป๊อก ฟังเสียงเริ่มแรกก็ฟังเสียงโอ้เสียงดีแต่สรรพคุณหรือว่าที่มาที่ไปต้องขอสัมภาษณ์หรือขออนุญาตน้องนะ
ค่ะ
น้องเคยเป็นนักร้องที่ไหนมาก่อนไหมหรือว่าเส้นทางการเป็นศิลปินต้องขออนุญาตถามหน่อยนะ
อ๋อเมื่อก่อนหนูก็เป็นนักร้องของโรงเรียนค่ะแล้วก็
อ๋อโรงเรียนอะไรนะโรงเรียนที่จันทบุรี
โรงเรียนคิชกูฏค่ะคิชกูฏอยู่เขาคิชกูฏ
อ๋อ อ๋อเขาคิชฌกูฏอ๋อเขาคิชฌกูฏนี่ถ้าเดินขึ้น
ใช่ค่ะ
ก็โอเค
<laughs>
แล้วก็มีคนแบกหามด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เออมันมีเดี๋ยวนี้ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมตอนนี้ปิดอยู่หรือว่าไงครับ
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมตอนนี้น่าจะปิดแล้วค่ะปิดเดือนกุมภา
เปิดวันเดือนไหนประมาณ
จะเป็นเดือนมกราถึงกุมภามีนาประมาณนั้นค่ะ
อ๋อพฤษภากุมภา
แล้วก็พอเป็นโรงเรียนเสร็จก็เริ่มออกไปประกวดค่ะส่วนมากก็จะประกวดตาม
โรงเรียน
รายการทีวีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากคนจะรู้จักในส้มป๊อกศึกวันดวลเพลงค่ะเพราะว่ารายการศึกวันดวลเพลงก็
อ๋อ อา
สร้างชื่อให้หนูอยู่ประมาณ8สมัยค่ะเป็นแชมป์8สมัย
8สมัยเลย
ใช่ค่ะ 8สมัย
ต้องฝ่าฟันอุปสรรคแข่งกับคนอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเพลงที่เราเพลงเข้าไปร้องเพลงแรกเพลงอะไรนะ
เพลงของพี่ต่ายอรทัยค่ะ
อาเพลงอะไรจ๊ะ
เพลงตัวให้คิดฮอดค่ะ
เอาสักท่อนหนึ่งท่อนโอเคอาฟังนะครับแฟนคลับ
อ่า
FC นะโชคดีได้ฟังกันโอเคครับ
อ้ายคงบ่ฮักน้องอย่างจริงใจ สิ่งเว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า ทุกอย่างแค่หยอกเบิ่งออกดอกนา ซึ่งเมื่อเจอหน้า ลับตาก็เหมือนลืมกัน
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
เอาขออนุญาตร้องหมอลำสักหน่อยนะ
ได้ค่ะ
หมอลำเอา
และสายลมวอยยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริม เขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาน้องมาไหลล้นอ้ายบ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นง่าย เบิดอะไรใจท้อท้อย่อมือ เจ็ดน้ำตา นะ แฟนแฟนเออ
แฟนคลับ FC ครับต้องตบมือให้น้องเขาเลยครับ
<chuckles>
เสียงเขาไม่ธรรมดาครับผม
ขอบคุณค่ะ
ก็มี หวานกลมกล่อมบวก น้ำเสียงที่มีพลังนะ
ค่ะ
ก็ต้องยินดีกับน้องที่ได้มาอยู่สาวน้อยแล้วก็ ตอนแรกก็อึดอัดเหมือนกันนะมาใหม่ๆใช่ไหมเพราะเราไม่รู้จักใคร
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นคนภาคกลางคนเดียวที่มาอยู่วงหมอลำ
อาใช่ภาษาอีสานเว้าได้บ่
มันพอพูดได้ค่ะฟังรู้เรื่องอยู่นิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะไป รู้เรื่องเหมือนป๋ามดอะนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันด้วยความที่เราไปเรียนแล้วก็โตที่จันทน์มันก็เลย
อาเราเกิดที่ไหนเราเกิดที่ไหน
ทำให้ติด เกิดที่จังหวัดนครพนมค่ะ
อ๋อเราต้นกำเนิดก็คนอีสาน
ใช่ค่ะ
ป๋ามดก็ร้อยเอ็ด ต้นตระกูลร้อยเอ็ดแต่ไม่ได้เกิดร้อยเอ็ดปู่เป็นครูอยู่ร้อยเอ็ด
อ๋อ ค่ะปกติก็ไม่ได้พูดกลาง เอ๊ย ไม่ได้พูดอีสานใช่ไหมคะ
บ่ ก็มือมาฟังไง
<chuckles> มันก็เลยพอเราพูดแล้วมันไม่คือใช่ไหมคะ
เออ มันไม่คือมันเพี้ยนๆตลอด
<chuckles>
แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็
ค่ะ
คือส่งภาษาให้เขาฟังได้ก็โอเคแล้ว
ค่ะ
แต่น้ำเสียงน้องก็โอเคเลยนะ
อ๋อค่ะ
ถ้างั้นก็ไปแชมป์8สมัยของ
ศึกวันดวลเพลง
ศึกวันดวลเพลงของค่ายอะไรนะ
ของ GMM Grammy ค่ะ
อ๋อแกรมมี่โอ้โฮไม่ธรรมดานะ
<chuckles>
เออ8สมัยนี่ มันการันตีความชัดเจนนะว่าน้ำเสียงน้องเป็นยังไงใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
เออแล้วก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหมแฟน
โอเคแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าใกล้จะจบเทอมแล้วนะคะ เพราะว่าเหลืออีก2เดือน อีก2เดือนก็จะปิดฤดูกาลแล้ว
แต่ปีหน้าก็อยู่ต่อนะ
<chuckles> ก็ต้องดูค่ะ ดูจากFC ทุกท่านด้วยนะคะ ว่าจะเมตตาส้มป๊อก <chuckles>
เออเอาฝากเอฟเฟกต์เออเมตตาส้มป๊อกเยอะๆเนาะ
ค่ะ
เออรักส้มป๊อกเยอะๆเมตตาส้มป๊อกเยอะๆใครให้ร้องแทนก็ขึ้นไปร้องได้ทุกเพลงก็
ค่ะ <chuckles>
เห็นหลายหลายคนที่ไม่มาเอาส้มป๊อกเป็นตัวแทน
ค่ะ
แล้วก็ร้องได้ดีด้วย มีความสามารถ แล้วน้ำเสียงน้องก็โอเคและส่วนตัวน้องก็กันเองไม่งั้นป๋ามดคงจะไม่ได้มานั่งถ่ายในเต็นท์น้อง
ค่ะ
ก็ขอบคุณน้องอย่างยิ่งนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ก็แล้วก็ คุยแล้วก็ นิสัยใจคอรู้สึกสบายใจ
ค่ะ <chuckles>
เออเป็นกันเองไม่ถือตัว
ค่ะ
ก็แล้วก็ หลายๆอย่างดูมาหลายนานแล้วดูตลอดดูส้มป๊อกมาตลอด
ค่ะ
ก็โอเค เออกันเองนิสัยดี ไม่อะไร ทำงานอย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูตั้งใจว่าแบบ
เออ
เรามาไกลบ้านน่ะค่ะเรามาไกลบ้านเราก็มีความตั้งใจว่ามาหาเงินเพื่อครอบครัว
ครับ อา
ค่ะเราก็ทำงานอย่างเดียว
เราต้องดูแลใครบ้างครับ
ก็อยู่กับพ่อค่ะอยู่กับพ่อ2คน
เหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าพ่อเขาก็ทำสวนอยู่ที่จันทร์เป็นสวนผลไม้ค่ะเช่าสวนทำ
อา อ๋อ อ๋
ค่ะ ไปย้ายไปอยู่นู่นก็จะเช่าบ้านแล้วก็เช่าสวน
เหรอ
ใช่ค่ะ ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อต้องสู้ไป
ใช่ค่ะ
สักวันหนึ่งแฟนคลับ FC หรือว่า สิ่งต่างๆที่เราทำดีมันก็เดี๋ยวก็มาเอง
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็มาเองแล้วก็ หลายๆอย่างที่เราทำด้วยความจริงใจนะ
ค่ะ
มันก็สิ่งตอบแทนมามันก็โอเค
ค่ะ
มันต้องดีไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ป๋ามดเอาใจช่วยแล้วก็ดูนิสัยน้องหลายๆอย่างที่น้อง บุคลิกท่าทางกิริยาอะไรโอ้โฮ ผ่านเลยเพราะน้องเป็นคนที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็เจอก็จะยกมือไหว้ทุกคน เออก็เห็นหลาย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 ๆอย่างในตัวน้อง ก็แสดงความยินดีกับน้องและเห็นน้องได้มาลัยจากแฟนคลับ FC
ค่ะ
ยินดีอย่างมากเลยก็ดีใจกับน้อง
ก็ต้องขอบคุณความรักความเมตตานะคะจาก
อา
FC นะคะส้มป๊อกด้วยนะคะที่
เออ
คอย support หนูตลอด ตลอดเวลาเลย
เออใช่ คือหน้าเวทีอันนี้พูดในสายตาส่วนตัวของผมนะแฟนคลับ FC ก็ มีความสามารถมีความตั้งใจ
ค่ะ
แล้วก็น้ำเสียงบ่งบอกถึงตัวตนของเรา
ค่ะ
มันเด่น
ค่ะ
มันเด่นมันอะไรหลายๆอย่างที่ ดูแล้วสบายตาแล้วก็ฟังเสียงเพราะ เสียงน้องเขาโอเคนะความการันตี ของแชมป์8สมัยนี่มันก็ไม่ธรรมดา มันถือว่า อะไรอะเขาเรียกว่า มีความสามารถแล้วก็ สุ้มเสียงก็ไม่ธรรมดาไม่งั้นแชมป์ ไม่ได้เพราะโชคช่วยมันได้เพราะน้ำเสียงแล้วก็
ค่ะ
ตัวตนของเราใช่ไหม
ค่ะ
จริงไหมอะคลิปนี้ก็แฟนคลับนะก็ ให้กำลังใจน้องส้มป๊อก ที่มีกิริยา แล้วก็มารยาทนี่ถือว่าผ่านเลยสุดยอด ต้องยอมรับตัวน้องว่า คิดดีทำดีน้องต้องได้ดีก็ป๋ามดก็อวยพรให้น้องประสบความสำเร็จเป็นซุปตาร์ออกเพลงมาขอปังๆดังๆ
ค่ะ
แฟนคลับ ฝากแฟนคลับ FC เลยน้องส้มป๊อกจ๋า ฝากแฟนคลับ FC สาวน้อยหรือว่าแฟนคลับ ทั่วโลก
ค่ะ
ที่ดูน้องส้มป๊อกหรือดูสาวน้อยอ่ะฝากเลยจ้า
ค่ะก็ขอฝากนะคะ FC นะคะสาวน้อยทุกๆท่านนะคะแล้วก็ FC นะคะทุกๆคนเลยนะคะฝากติดตามส้มป๊อกนะคะไปเรื่อยๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับส้มป๊อกไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
หนูก็จะพยายามนะคะทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ตอนนี้ดีอยู่แล้วคุณภาพอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแฟนคลับ FC เห็นความสามารถและเห็นน้ำเสียงน้องนี่ รับรองได้น้องต้องไปอีกไกลในสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าเป็นศิลปินที่ ขอให้ประสบผลสำเร็จนะส้มป๊อกนะก็ขอบคุณมากในคลิปนี้น้องส้มป๊อกล้วนๆกำลังใจเป็นสิ่งที่น้องส้มป๊อกต้องการอย่างยิ่งขอให้แฟนคลับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
FC ให้กำลังใจน้องส้มป๊อก ที่มีความตั้งใจและก็ จริงใจกับแฟนคลับ FC ทุกท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูงป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน OFFICIAL กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณอย่างยิ่งน้องส้มป๊อกและแฟนคลับ FC สาวน้อยโอเคนะครับน้องส้มป๊อกสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ